ดูด่วนเหลือจะเชื่อบุรีรัมย์จะให้คริสพิมไปเล่นท่าเรือจริงดิ ด้านเมืองทองยุคใหม่โค้ชอ้นลุยต่างชาติเซตใหม่เอาของจริงส่วนธีรศิลป์จบแล้วขณะที่ท่าเรือลุ้นดิวมาโน่อาจจะล่มเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ต้องซุยมุ่งสู่ 300,000 sub ไปด้วยกันนะครับแล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้คุณผู้ชมนะครับมาดูกันด่วนๆเลยนะครับตื่นเช้ามาเนี่ยคือก็มีข่าวหนึ่งที่ผมอยากจะมาพูดคุยแล้วก็เป็นข่าวที่ ผมคิดว่า มันน่าจะเกิดขึ้นยาก คือมันเป็นเรื่องของทางฝั่ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยลุงเนเนี่ยเขาประกาศเลยว่าการท่าเรือเนี่ยกำลังจะขอยืมนักเตะของบุรีรัมย์ไปใช้งาน แต่ก็ไม่รู้จะเป็นใครนะครับ ซึ่ง ผมก็นั่งดูดูแล้วปรากฏว่าไปไถ ฟีดข่าวนะคุณผู้ชมปรากฏว่าคนที่การท่าเรืออยากจะยืมตัว จากบุรีรัมย์ คือลูคัส คริสพิมครับคุณผู้ชม นี่คือดาวเตะที่ฟอร์มดีที่สุดของบุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้ก็ว่าได้นะครับ คือถ้าถามว่า คนไหนจะคว้า MVP ของบุรีรัมย์ประจำปีเนี่ย ผมบอกเลยว่าลูคัส คริสพิมก็ได้ เล่นในทั้งตัวรุก วิงแบ็ก แล้วก็เป็นตัวหลักยิงประตูสุดสวยพาบุรีรัมย์คว้าแชมป์สโมสรอาเซียนเป็นนักเตะหนึ่งคนที่ครบเครื่อง พอข่าวนี้ออกมาผมก็ตั้งคำถามว่า เฮ้ยมันจะเกิดขึ้นจริงเหรอบุรีรัมย์จะปล่อยนักเตะอย่างคริสพิมให้ท่าเรือยืมตัวเหรอ ผมรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอคุณผู้ชม ทั้งที่เอาจริงๆทั้งลุงเนกับมาดามแป้งเนี่ยเขาก็มีความสนิทกันแต่อย่าลืมนะว่าบุรีรัมย์เนี่ยเขา ต้องการไปสู้กับ ระดับเอเชียได้ดีขึ้นและคริสพิมก็เป็นนักเตะหนึ่งคนที่เป็นระดับท็อปของทีมแล้วก็สู้กับระดับเอเชียได้สบายและที่สำคัญเนี่ย เขาเป็นกำลังหลักแล้วคริสพิมคุณผู้ชมเขาก็เพิ่งออกมาพูดในรายการของบุรีรัมย์ว่า เขาอยากอยู่บุรีรัมย์ยาวๆ อยากอยู่ชอบที่นี่ชอบวัฒนธรรมและเขายังเป็นตัวหลักอยู่ แล้วผมก็มองไม่เห็นทางว่า บุรีรัมย์ปล่อยคริสพิมไปเนี่ยมันจะมีผลดีกับทีมยังไง หรือเขาจะเอาตัวใหม่ที่ดีกว่านี้มาแต่คริสพิมนี่ก็ดีแล้วนะ ตัวใหม่มันต้องมาดูด้วยปรับตัวได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าข่าวเนี้ย ผมว่ามันยากที่จะเกิดขึ้น ถึงแม้ว่า จะมีความสนิทสนมกันแล้วก็ ฟุตบอลไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะแต่ถ้าปล่อยคริสพิมให้การท่าเรือยืมตัว ผมว่ามันไม่ make sense กับ เวที่บุรีรัมย์เขาทำที่เขาบอกว่าเขาจะปั้นนักเตะ ต่างชาติแล้วก็ปล่อยได้เงิน ถ้าเป็นแบบท่าเรือทุ่มดึงคริสพิมเนี่ย จ่ายมาเนี่ยผมว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ถ้าจะปล่อยคริสพิมยืมไปการท่าเรือเนี่ย ผมมองไม่เห็นทางว่ามันจะเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นแค่ข่าวลือที่เขาเอามาพูดคุยมาปั่นกันก็ได้แต่ผมรู้สึกว่า ยังไงซะคริสพิมก็น่าจะยังคงอยู่กับบุรีรัมย์นะผมว่าคงจะเกิดขึ้นยากนะสำหรับดีลนี้มันเป็นดีลที่งงๆ ผมเห็นข่าวแล้วผมว่าเฮ้ยมันจะจริงเหรอผมว่าไม่จริงอะเดี๋ยวผมไปเช็คให้อีกทีแล้วกันแต่ขอมาพูดก่อนอันนี้พูดในมุมมองส่วนตัวของผมนะที่ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยพูดในการแบบวิเคราะห์เรื่องฟุตบอลน่ะ ผมว่ามันไม่ make sense นะครับ ถ้าเกิดท่าเรือทุ่มดึงคริสพิมเนี่ยยังโอเค นะแบบโอ้โหทุ่มมาแบบหลัก หลายสิบล้านอย่างเงี้ยอ่ะยังโอเคแต่นี่จะปล่อยยืมผมว่าไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดยืมอะตามที่ลุงเนบอกจะออกคนอื่นมากกว่า ผมว่าถ้าออกนะ โบอาเกียมีโอกาส โบอาเกียอะไรเนี่ย มาตินโบอาเกีย หรืออาจจะเป็นพวกเคอร์ติสกูดอะไรพวกนี้หรือเปล่าหรือแม้แต่กระทั่งนักเตะไทยอย่างพี่โย่งพรรษาก็มีโอกาสผมว่าจะออกไปออก choice นั้นมากกว่าเพราะว่าคริสพิมไม่น่าใช่แล้วคุณผู้ชมล่ะให้ข่าวนี้ข้อมูลกี่เปอร์เซ็นต์คอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับแต่ผมเชื่อว่าคริสพิม ยังคงอยู่กับบุรีรัมย์แต่เรื่องนี้ ทุกอย่าง มันยังอยู่ในช่วง การโยกย้ายได้เพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หูแล้วกันก็รอติดตามแล้วกันนะครับนอกจากนี้ก็มีข่าวของบุรีรัมย์ว่าสนใจอยากได้นักเตะดาวรุ่งทีมชาติไทยอย่างธนวุฒิโพชัยนะครับนี่ก็เป็นนักเตะที่ขึ้นมาแล้วโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับทีมชาติไทยU23 รวมไปถึงเป็นกัปตันทีมของหนองบัวด้วยนะหนองบัวด้วยนะวิ่งเร็วคล่องแล้วก็ เป็นนักเตะไทยหนึ่งคนที่กล้าเล่นความสามารถเฉพาะตัวดีแต่รายงานจากพี่เจวอนะก็บอกว่าทางฝั่งของ หนองบัวปัด เพราะต้องการใช้ธนวุฒิโพชัยเป็นกำลังสำคัญของทีมเพื่อจะพาหนองบัวกลับสู่ไทยลีกในฤดูกาลหน้านะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูนะแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวบุรีรัมย์คงได้นักเตะใหม่ๆเข้ามาอีกพอสมควรแหละหลังจบฟุตบอลลีกคัพรอบชิงก็ติดตามกันต่อไปนะครับจากนั้นคลิปนี้ครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องราวของเมืองทองจัดเต็มให้เลยนะครับเมื่อวานนี้คุยกับณนงเนี่ยไปคุยกับ ผู้ใหญ่สูงสุดของเมืองทองมาเกี่ยวกับการอัปเดตอนาคตต่างๆนะครับ ล่าสุดเมืองทองเปิดตัวนักเตะใหม่หนึ่งคนแล้วก็คือมิเคลแคมเตอร์นะครับนี่เป็น นักเตะสารพัด ตำแหน่งเลยครับสารพัดประโยชน์มาจากการ์ดฮอปเปอร์ซูริกนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่ของลีกสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับคุณผู้ชมตอนแรกเป็นห่วงเรื่องของร่างกายใช่ไหมเขามีอาการบาดเจ็บแต่ตรวจแล้วเนี่ยปรากฏว่าแคมเตอร์ตอนนี้เนี่ยร่างกายดีขึ้นและพร้อมที่จะลงเล่นในฤดูกาลหน้าเป็นนักเตะ เกรดอาเซียนที่เป็นฝีเท้ายุโรปนะครับสำหรับแคมเตอร์เนี่ยเป็นเพื่อนกับสตราวเล่นแบ็กซ้ายยืนเซนเตอร์ได้อายุ30ปีเล่นในลีกสวิตเซอร์แลนด์มาแทบตลอดเลย FC ซูริก แล้วก็มีการ์ดฮอปเปอร์ซูริกมีซังกัลเลนโอ้โหเล่นกับทีมใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับก็เป็นสมาชิกใหม่ของเมืองทองแล้วก็เดี๋ยวเมืองทองจะมีการเสริมทัพนักเตะเข้ามาอีกนะครับไม่หยุดแค่นี้แน่นอนทั้งตัวไทยแล้วก็ตัวต่างชาติซึ่งโค้ชอ้นเนี่ยเขาก็เดี๋ยวจะเปิดตัวคุมทัพเมืองทองซึ่งเขาก็ได้มีการพูดคุยกับทางฝั่งบอร์ดบริหารต่างๆถึงแนวทางการเสริมทัพเดี๋ยวในช่วงวันจันทร์วันอังคารนี้จะมีบทสรุปเรื่องของการ โยกย้ายโดยเฉพาะการปล่อยตัวนักเตะที่จะมีใครออกจากทีมบ้างเดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันที่ออกไปก็เป็นธีรพลย้อยเย้ยแหละที่จะออกนะครับ แล้วก็นักเตะต่างชาติเนี่ยผมอัปเดตให้เลยนะครับนักเตะต่างชาติเซตใหม่ของเมืองทองเนี่ยคนที่จะดึงเข้ามาต้องเกรดดีและจะไม่เอาของเหลือและคุณผู้ชม ไม่เอาของเหลือแล้วเพราะ ไอ้นัดชิงกับบุรีรัมย์เนี่ยมันทำให้ตาสว่างว่าเกรดต่างชาติของเมืองทองกับเกรดบุรีรัมย์ที่เขาทุ่มเนี่ยมันต่างกันแล้วมันเป็นตัวชี้วัดซึ่งเมืองทองเนี่ยหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวจับตาดูนักเตะต่างชาติที่เข้ามาจะคัดสรรเกรดที่ดีมากขึ้นครับคุณผู้ชม ที่อยู่เนี่ย โรบักเนี่ย น่าจะอยู่ต่อโรบักวิลเลนพ็อปกลับมาสตราอยู่ อนาคตเมลวินเนี่ยต้องรอลุ้น 50-50 เมื่อจีโน่เลติเอลี่ไม่อยู่แล้วเมลวินจะตัดสินใจยังไงเพราะว่าเมลวินเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบ support การทำงานของจีโน่เลติเอลี่แบบสุดๆอะในเมื่อลูกพี่ไม่อยู่ไม่รู้ตัวเองจะตัดสินใจยังไงนะครับ อัพบอสโอตาโคนอมเนี่ยมีโอกาสไม่ได้อยู่เหมือนกันเพราะมันไม่มีโควต้าเอเชียแล้วคุณผู้ชมในปีหน้าใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเปลี่ยนมาเยอะเหมือนกันสำหรับเมืองทองประตูยืนยันจะเป็นประตูต่างชาติเข้ามานะครับเข้ามาเสริมช่วยกับนักเตะไทยเวปีหน้าของเมืองทองเนี่ยคือจะเอาต่างชาติเกรดดีๆบวกกับตัวดาวรุ่งของเมืองทองที่เป็นอนาคตของทีมได้ลงเล่นแบบเต็มๆเอามาช่วยกันนะครับส่วนเรื่องของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเนี่ยหลายคนเนี่ยอยากเห็นกลับมาเมืองทองใช่ไหมแต่ล่าสุดณนงเนี่ยเขาไปคุยกับบอร์ดบริหารระดับสูงมาเขาบอกว่าดีลของธีรศิลป์กับเมืองทองนะตอนนี้คงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยากเพราะว่าธีรศิลป์ไม่ได้อยู่ในแผนการเสริมทัพของทัพกิเลนผยองนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเขาจะไปมองคือเกรดเอาต่างชาติดีๆมาบวกกับเขาจะปั้นนักเตะไทยเนี่ยขึ้นมาอีกหลายๆคนเพราะฉะนั้นเนี่ยดีลของพี่มุ้ยกับเมืองทองน่าจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับเพราะฉะนั้นก็จับตาดูอนาคตของพี่มุ้ยหลังจากนี้ว่าจะไปอยู่กับทีมไหนกระแสแรงๆคือบุรีรัมย์มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะรวมถึงแบงคอกผมให้2ทีมเนี่ยถ้าพี่มุ้ยจะย้ายน่าจะไม่พ้นแบงคอกกับบุรีรัมย์ถ้าบุรีรัมย์ได้พี่มุ้ยไปเนี่ยโหของดีเช่นเดียวกับแบงคอกแบงคอกไม่ต้องปรับตัวอะไรมีโค้ชแบนคุมทีมอยู่แล้วแล้วถ้าถามว่าแบงคอกจะเป็นแชมป์ก็ต้องเอานักเตะที่เป็น the winner เนี่ยมาช่วยคือพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา ไม่แน่การเจรจาจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเหลือแค่2ทีมเนี่ยที่จะได้ลายเซ็นของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาไปนะครับอ่ะแล้วก็นี่เรื่องราวของเมืองทองปิดท้ายเรื่องของการท่าเรือกันหน่อยการท่าเรือยังต้องลุ้นเรื่องของโค้ชใหม่ครับคุณผู้ชมเพราะว่าณตอนนี้สถานการณ์ของมาโน่โพกิ้งกับกงอันฮานอยเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาจะมีการแยกทางกันหลังจากจบ นัดชิงแชมป์สโมสรอาเซียนแล้วมาโน่เนี่ยจะมาเปิดตัวคุมการท่าเรือแต่ปรากฏว่ามาโน่ยังเคลียร์กับกงอันฮานอยไม่ได้ครับคุณผู้ชมเพราะว่ากงอันฮานอยเนี่ยมันยังไม่ปิดฤดูกาล อาจจะต้องรอไปจนถึงปลายเดือนมิถุนายนเลยซึ่งไม่รู้ว่าการท่าเรือจะรอหรือเปล่าเพราะว่าตอนแรกคิดว่ามาโน่คงจะเคลียร์ได้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแบบนี้ดีลอาจจะล่มก็เป็นไปได้ครับคุณผู้ชมซึ่งพอได้ข่าวว่าดีลล่มเนี่ยแฟนการท่าเรือก็ยิ้มเลยเพราะแฟนท่าเรือเนี่ยดูเหมือนว่าไม่ค่อยชอบมาโน่โพกิ้งแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดดีลมาโน่โพกิ้งล่มนะ ท่าเรือก็มีโอกาสได้กาม่ากับฮัตสันที่มีข่าว2คนก่อนหน้านี้ว่าอยู่ในข่าย ถ้าเกิดดีลมาโน่โพกิ้งล่มจริงๆเนี่ย ผมว่าแฟนท่าเรือคงน่าจะมีความสุขกับการที่มีข่าวกับโค้ชคนใหม่เพราะกาม่ากับฮัตสันเนี่ยก็เป็น2โค้ชที่แฟนบอลท่าเรือชอบโดยเฉพาะกาม่าที่เขาจะหมดแล้วไม่ได้ไปต่อกับลำพูนเดี๋ยวเขาเหลืออีกโปรแกรมอย่างลีกครับที่จะเจอกับบุรีรัมย์ในรอบชิง รอลุ้นละกันซึ่งจริงๆมาโน่เขาอยากกลับมาไทยแต่เผอิญว่าสัญญากับกงอันฮานอยมันยังไม่หมดและยังเคลียร์กันไม่ลงตัวแล้ว deadline ของท่าเรือเขาก็บอกแล้วว่าต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยเขาจะเปิดตัวโค้ชใหม่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมาโน่เคลียร์ไม่ได้อาจจะยังไม่ได้กลับมา ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วจะไปจบที่ใครนะสำหรับมาโน่โพกิ้ง ส่วนท่าเรือจะได้โค้ชคนใหม่คือใครรอลุ้นกันนะครับเรื่องนี้มาอัปเดตข่าวสารให้แฟนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยในเรื่องราวนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ